เธออยากได้แอบหรือไงที่ใครไม่เคยยังถึงจะตรงนั้นมันอันตรายถ้าเด้าไปเธอไม่ใครเข้าใจข้างในใจฉันตอนนี้เอออะไรได้ที่ว่าเฮ้ยโอเคโหลดเสร็จแล้วเอาฟังตัดเลยเล่นเลน เอ้ยยังเล่นออกเล่นไม่เล่นอะไรมึงเดียมหาอีสิเอ็กเกิร์ฮาร์ดฮาร์ดพี่พี่ฮาร์ดครับพี่โลเฮฮา,าร์ดเตรียมตัว แล้วหนึง่งมานหนึ่งรีถ่ายสองมานหนึง่งหาใช่ไหมเฮ้ยยังเป็นดีเดียมอยู่โอ้ยกลับไปใหม่วันหนึง่งกลับล็อกไฟสองแล้วนะอันเนี้ยอะไรกาก้าเนี่ยเออไอกาก้าแหละวันหนึง่ง ตัดหยุดบอกกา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 สติเกอร์ตัดคับแป๊บนึงรอแลวแป๊บนึงแล้วกดสเปซบาร์ตอนไหนบอกนะไม่ต้องกดอันนึงขัโหลดอยู่ไม่กดสเปซบาร์ที่บาร์เริ่มต้นไงกดไปแล้วรีสตาร์ทอ่าโอเคเฮ้ยกดรีสตาร์ททำไมอ่าเต็มตัวแล้วหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งมาแล้ว Go. I fell in love with a girl with my pink hair. She's not that different, but I can't help but still Deep in her sandals, I can feel everything. That girl don't care about too many things. And so it's written in blood, not ink. No time to catch a breath. Find a place for me to sing back in your hole, back in your hey. head. Never claim to be a singer. Tonight she says she's gonna. It's just a pickup, it's just a truck, and he won't hurt me, about his love just ain't enough. It's just a pickup, it's just a truck, and he won't hurt me, about his love just ain't enough. She's all. just ain't enough just a pick up it's just a truck and he won't hear me But his love just ain't enough but she's a โ <Okay. S 2> อเคหรอเฮ้ยจบผ่านเนอะเองละจริไอเนี่ยที่ว่าจัดอันดับอะได้อันดับสิบเองดออูอ้าวตาเอางี้ดิตามาเล่นเล่นแหลงนี้เล่นเพลงนี้